เธออยู่ไหนครับ เดินดีๆนะระวังตกลงไปนะครับ ยิ้มหวานด้วย ยิ้มหวานเย่อ่ะเย่เสร็จแล้วมาเร็วคนเอง สวัสดีครับตอนนี้อาเธอร์กำลังจะเข้าไปที่บ่อน้ำพุร้อนนะครับที่แขวงทางหลวงเชียงรายโอ้โหเป็นไง บ่อน้ำร้อนห้วยทรายขาวครับ โอ้โห มีอาคารแช่เท้าด้วยนะ โอ้ดูผีเสื้อสิน้องอาเธอร์ วิ่งขึ้นมาหาแม่หน่อย วิ่งขึ้นมาหาแม่หน่อยครับ มาดูก่อนเร็ว ทางนี้ต้องเสียค่าบริการก่อนครับ อาเธอร์ต้องไปเสียค่าบริการก่อนครับ ว้าว เย็นจังเลยอ่ะ ดีไหมมีอันไหนตอนนี้อาเธอร์อยู่ตรงไหนครับ หมายเลข9หมายเลข10อาเธอร์อยู่หมายเลข10เลข10อยู่ไหน อ่ะชี้เลข10ให้แม่ดูหน่อยเลข10อยู่ไหนเร็ว อาหาก่อนสี10สีเหลือง อ่ะชี้ดิชี้เดินเข้าไปชี้แม่มองไม่เห็นชี้ เลข10อ๋อถูกต้องครับตอนนี้เราอยู่ศาลาแล้วอาเธอร์กำลังจะเดินไปที่สะพานไม้ ไม่ใช่สะพานไม้ที่สะพานปูน ดีไหมครับ ใช่ ปลาเต็มเลยอ่ะ ปลานิลนะครับไม่ใช่ปลาหมอคางดำนะ อาเธอร์เดินกลับมาเร็ว ไม่หายแล้ว <laughs>
แช่เท้าหนึ่งแช่เท้าสอง ชื่อได้
ต้อง เจอตัว จะไปแช่เท้านะครับ
กินน้ำเหม็น
ไม่เห็นเลย
ใช่เหรอ อันนี้เอาแค่35ก็พอมั้ง
เอา47ก็พอแล้ว47ก็ร้อนแล้ว
แม่เอาแค่37พอ อาเธอมาเดินให้ดีลูก โอ้โห37ไม่ไหวเลย อาเธอร์มันร้อน มานี่ มันเล่นนี่อันนู้น40อันนี้มีอุณหภูมิ37นะคะ38 40นู่น
ต้นน้ำนี่
คุณพ่อบอกว่าอันนี้บ่อน้ำร้อนที่ร้อนที่สุดเลยโอ้โห
มันร้อนมากเนี่ยเห็นว่าที่มันเดือดปุด
ร้อนพ่อ ไม่เอาไม่ได้ โอ้อันนี้บ่อน้ำพุร้อนค่ะต้นกำเนิดนะ
ไปแช่
ป่ะ นี่อันนี้ โอ้พ่อลองก่อนเร็ว ต้องถอดรองเท้าก่อนลูกอาเธอร์อย่าแม่ลองก่อนน้องจะอยู่ได้ไหม
น้ำจะกลายเป็นน้ำเน่าทันที
โอ้โห ร้อนมากอาเธอร์อาเธอร์อาเธอร์
เธอจุ่มแล้ว
อาเธอร์ร้อนมากลูก
อุ้ย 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 อุ้ยต้องรออ่ะต้องรอสักแป๊บนึงอ่ะ เธอจุ่มไม่ได้แน่
ร้อนมากครับ
ร้อนมากนั่งข้างพ่อนี่ ไม่เอาไม่เอาอย่าลงไปลูกมันร้อนมาก
เดี๋ยวไม่สบาย
ใช่มันร้อนมากเดี๋ยวจะเป็นไข้ไม่ใช่อะไร ร้อน น้ำเย็นอะไรอ่ะมันไม่มี
ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวอาเธอร์ไปบ่อใหญ่อยู่ตรงนู้น เดี๋ยวก็
โอ้โหมัน
เดี๋ยวอาเธอร์ระวังนะ
โอ๊ยอาเธอร์มานี่
อันนี้เอาแค่ตรงนี้แจะๆได้ไหมลองนั่งดิ
นี่ อาเธอร์มาฝั่งนี้นี่มาฝั่งแม่ ได้ไหมอันนั้นได้ไหมเนี่ยนั่นนะข้างล่างอ่ะข้างล่างอ่ะได้ไหม
เออ
ได้อันข้างล่างอ่ะ
อันเนี้ยโอเคอยู่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีลูกเท่ากันครับ
เย็นเจี๊ยบ
อ่ะ
ร้อนมันจะร้อนอยู่เนี่ยต้องรอสักแป๊บนึง
เป็นไงครับคุณพ่ออ่ะถ้าเอาจบมาเล็กๆได้อ่ะนั่นแหละ
แค่นี้นะสักครึ่งหนึ่งจะได้มันจะเริ่ม ไม่ค่อยร้อน
ไหวไหมครับ
จะเริ่มสบายขึ้น มันเริ่มสบายขึ้น
นี่ตอนนี้เราแช่น้ำร้อนนะคะที่ 41 องศา
เดี๋ยวน้อง ไม่หรอก ลูกมันบาง
ใช่ ไหวไหมลูกไหวไหมครับ
ไม่ไหวก็ยกขาขึ้นหรือถ้าไหวก็จุ่ม ให้สบายขึ้น
มีบ่อแช่ทั้งตัวด้วยไหมฮะ
น่าจะมีเป็นอาคาร
อืม
อยู่แถวนู้นมาที่เขามา ไปดูบ่อ40องศาแล้วลูก38 37 นี่ 40จริงปะเนี่ยมันร้อนเกินเนี่ยมันร้อนเกิน40
แต่ 38 แต่38อะมันเน่าเลยนะ
อุณหภูมิแบบ
สามารถที่ใช้ท่ามันได้
อืม
แต่ระวังมันนะ
ระวังอะไรอะลูก
ระวังมัน
อ้าวกระเป๋าโทษ
ระวังไข่ของเธอพองใช่ไหม
กระเป๋าแม่ไปไว้ไหนอะ
เป่าอะไรอ่ะ
ตายแล้ว
เป่าไหนอ่ะ
กระเป๋า
สไลเดอร์สไลเดอร์ครับแม่
เปียกแยะ
ดูตูดดิ มันขึ้นสไลเดอร์เฉยเลยไหนแม่โชว์เว้ย แม่ลงไปดิ
น้องไหวไหมลูก
ร้อนเลย
น้องไหวไหมครับ
ไหว
อ่ะเธอไม่เอาอ่ะเธอเดี๋ยวลื่นไม่เอา
ควันขึ้นเลย
โอ้ยเธอ โอ้ย
ทำไมมันร้อนอย่างนี้วะเนี่ย
อ่ะเธอไม่เอาเดี๋ยวลื่นครับ ครับ
หนูมา อะไร
ไม่ได้น้องไม่ได้คนเก่ง อ่ะนั่งให้ดีนั่งให้ดี
แม่
อ่ะเธอนั่งให้ดีลูก
อาเธอร์หันมา
ไม่เอาไม่สไลด์น้องอาเธอร์หยุด
อาเธอร์
ยางมือ
นั่งให้ดี
นี่เดี๋ยวเอามือจับด้วย
ไหวเนี่ย
เอาไหวเอามานั่งกับพ่อเอาไหวก็มานั่งกับพ่อ
มานี่มาจุ่มตรงนี้เลยนี่
เอามานั่งกับพ่อขยับไปให้ดี
มา นั่งนี้มา เออแหละ
อ่ะไหวยัง
ไหวไหม ไหวยังไหวแล้วเนี่ย
อ่ะขยับไปอ่ะขยับไป
นี่มานี่มานี่
ไปขยับเดี๋ยวตกลงไป
มานี่มาถ่ายรูปกับพ่อเนี่ย ไม่เอาเดินขยับมาเดินดีมาเดินมาก่อนเดินมา
พ่อระวังลูก อ่ะนั่งลง
อ่ะลง
นั่งลง
เอาละขาก่อนลงไป เขาใช้แค่ขาลูกเขาไม่ได้ลงไปทั้งตัว
เป็นไง ไหวไหมครับ
ลงไปทั้งตัวก็สุกกันดิครับ ไหวไหม เธอ ถ่ายนี่ถ่ายรูปกับพ่อ
ยิ้มหวานกัน ครับ น้องอาเธอร์อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ที่
บ่อน้ำพุร้อน แล้วร้อนจริงไหมลูก
ร้อนจริง
<laughs>
แม่เล่นร้อนเท้าเป็นไข่
ใช่เหรอไข่ต้มได้ไหม
ถ้าลงไปทางตัวมันฉุก
ไข่อะ
มันสุกเลย ถ้าลงสุกเลย
ไข่หนูอะ
ไข่สุกเลย
กับ แมลงกล้วยอะ <laughs>
อย่าลงไปนะ
เดี๋ยวแมลงกล้วยสุกนะ
อย่าลงไปนะเธออย่าเผลอลงไปนะลูก สุกเลยนะ ลงได้แค่ขาลูก มันจะทำเป็นเผลอทำเป็นจะลงแอนลงไป
นั่นพ่อไม่ ทำตูดลงไปแล้ว
ทำไร
เดี๋ยวแมลงกล้วยไอ้นี่นะเธอนะ
อย่า ขึ้นมาเยอะๆเดี๋ยวล่นลงไปไม่ใช่อะไรหล่นมัน
แมลงกล้วยอักเสบไปหาหมอเลยนะจ๊ะ
เนี่ยอักเสบแมลงกล้วยละแมลงกล้วยสุกเลยนะ
<laughs>
แมลงกล้วยสุกเลยนะ ร้อนไหมล่ะ
ใกล้จะเย็นเลยลมพัดเข้ามาแล้ว
ใกล้จะเย็นแล้วแม่ ลมพัดมาแล้วไปเดี๋ยวไปต่อดีกว่า ไปสิงห์ไหม